สวัสดีครับพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด วี สอง Channel ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาปลูกหน่อกล้วยครับ แล้วก็สิมาบอกวิธีปลูก หน่อกล้วยหน้าแล้งจังไดให้รอดพี่น้อง แล้วก็สิมาปลูกกล้วย กลับหัวนำครับผม ปลูกแบบกลับหัวลงพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ก่อนสิพาไปก่อนสิพาปลูก เดี๋ยวทิดหนวดพาไปเบิ่งที่ทิดหนวด ช่ำไว้ก่อนพี่น้องที่ว่า เอ่อหัวข้อว่าไอ้ ปลูกกล้วยหน้าแล้ง จังไดให้รอดพี่น้องไปครับ ไปเบิ่งกัน ครับ สำหรับชุดนี้ทิดหนวดได้ เอาลงถุงเพาะไว้ อาทิตย์หนึ่งแหละครับพี่น้องก็เริ่มแตกยอดออกมาแน่แหละครับ เดี๋ยวทิดหนวดก็เพราะว่าชุดนี้นั้นส่งมาที่หลังพี่น้อง ทิดหนวด ก็เลยเอาใส่กระสอบไว้เลยลืมพี่น้องบัดนี้ก็เลยมาคิดออกว่าเอ้ามีหน่อกล้วยก็เลยทิดหนวด ได้มาซ่อมแซมพี่น้องส่วนที่มันเน่าครับ ส่วนที่มันเน่านี่ครับ เอามาตัดออกเลยครับพี่น้องส่วนที่มันเน่า นี่แหละครับคันเฮาปลูก คันเฮาช่ำไว้แบบนี้พี่น้องเป็นหยังมันคือรอด ที่หนวดคิดว่าหนึ่ง เฮาบ่ต้องเสียเวลาไปหด หน่อกล้วยอยู่ในแปลงพี่น้องต้องย่างไปหดสำหรับผู้ที่ ปลูกหน่อกล้วยใหม่ๆเนาะครับบ่ได้เดินระบบน้ำหรือว่าจั่งใดนี่แหละครับ วิธีที่เฮาปลูก สิให้มันรอด พอเฮาเพาะไว้ในถุงกาเนี่ย คันมันรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง รอน้ำพี่น้องคันผู้ใดบ่มีคลอง คันผู้ใดบ่มี บ่อในสวน ก็ต้องรอหน้าฝนพี่น้องจึงเอาไปลงรอดชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปพี่น้องไปปลูกกล้วยกลับหัวกันบัดนี้ มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง ดินที่ทิดหนวดเตรียมไว้ ทิดหนวดที่ใส่ เอ่อหญ้าแห้งพี่น้องหญ้าแห้งสับ แล้วก็มีขี้ดินแล้วก็มี ขี้แกบ ขนไก่ครับผม อยู่ในนี้แล้วก็ที่สำคัญพี่น้อง ปูนขาวขาดบ่ได้ครับผมคันปลูกปลูกของปลูกหยังนี่สำคัญคือกันครับ ปูนขาว มาครับพี่น้อง ปลูกกล้วยกับหัว สิรอดบ่พี่น้องว่า ใส่มือเลยครับ แม่นอย่าหยอกน้อง ไอ้ทำน้องแรงเดี๋ยว ใส่ปุ๋ยรอบๆพี่น้อง จนเกือบเต็มถุงพุ่นละครับพี่น้อง ลักษณะกล้วยกับหัวพี่น้อง <laughs> นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยว ที่หนวดก็สิปลูกปลูกปลูกครับ ตอนนี้มันมีอยู่สิบเก้าหน่อ ขอปลูกไปเรื่อยๆครับ ข้าวสวยหลบไป ข้าวสวย แอน ใจแอน อย่าทำน้อง นี่หน่อกล้วยยังบ่ใส่อยู่ นี่ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งครับพี่น้องสิให้หน่อกล้วยมันแตก แตกหน่อเร็วพี่น้องแล้วก็แตกหน่อมันสิเปอร์เซ็นต์ที่แตกหน่อหลายกว่าที่เราปลูกแบบธรรมดานี่สิมีหลายกว่าครับ แนะนำสำหรับคนที่ปลูก ปลูกขายหน่อครับผม อย่าลืมครับสนใจหน่อกล้วย สวนกล้วยวลิศลาพี่น้องทักเข้าไปในเพจ Facebook ครับผมมี อ่า กล้วยจำหน่ายทุกสายพันธุ์ครับผม และเพิ่นก็สิมีข้อมูล ความรู้ แบ่งปันให้กับลูกสวนเพิ่นพี่น้องผู้ใดที่เข้าไปสั่งหน่อกล้วยในเพิ่นครับเพจนี้ เพิ่นแนะนำแนะนำลูกค้าดีครับ ปรึกษาเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นจบเกษตรวิทยาศาสตร์เลยเด้ครับบ่แม่นบ่ธรรมดา คนที่เพิ่นดูแลสวนก็ เป็นพี่สะใภ้ของทิดหนวดนี่ล่ะครับ อ้อฝากอีกพี่น้อง ฝากอีกช่องหนึ่งครับผมเป็นเป็นช่องของลูกสาวครับผม เอ่อสตางค์กวินธิดาชาแนลครับ ฝากเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนำเด้อครับ โอ้ย ดินยันบ่พออยู่บ้านนี่
มันจะเป็นให้เองไหมนะ ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันดิ ก็ทดลองเขาอะ แต่ที่ศึกษามานี่เพิ่นว่าได้ผลแตกแตกหน่อดี และอีกอย่างหนึ่งเฮียก็ เป็นคนบอกนำครับเฮียเพิ่นว่าลองลองก่อนลองก่อนเพิ่นว่าลองลองสัก ลองดูสักหน่อย ก็เลยจัดให้เพิ่นพี่น้อง <laughs> มาดามว่ามันสิรอดบ่ แต่พ่อเคยปลูกที่สวนเราอ่ะ มันตายใช่ไหม
ไม่รู้อะ
ตอนนั้นมันเป็นหน้าแล้งนำพี่น้อง
ลำพังเอาลากลงมันยังไม่อยากจะขึ้นอีก
พากันไปรดน้ำโอ้กว่าสิรอด ต้องเพาะ รดน้ำแบบนี้พี่น้องรอดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อุ้ย โดนกระสอบปลิวตีหัว
แอนชอบแกล้งน้องไอแอน
ไม่ลูกเองเนี่ย
ไอ้จอย
โดนกระสอบอาหารหมาปลิวใส่หัว
ไอ้จอย อะเอะ ปลูกกล้วยมา
แอน มึงทำอะไร
ดินไม่พอดินไม่พอครับผม จะได้ขุดดินอีกอะ เอาละครับพี่น้อง ดินบ่พอพี่น้องได้ เจ็ดถุงครับผม ก็ส่วนที่เหลือนี่ก็น่าสิ รดน้ำไว้แล้วก็ เป็นมื้ออื่นครับผมที่สิปลูก หรือว่าบ่แน่อาจปิดกล้องไปก็อาจจะ ไปขุดดินมาปลูกเพิ่มครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้กับ เอ่อหัวข้อว่า ปลูกกล้วยหน้าแล้งจั่งใดให้รอด กับปลูกกล้วยกับหัวครับผมทดลองปลูกกล้วยกับหัว แล้วเรามาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวทิดหนวด สิมาคอย อัปเกรดให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้องว่ามันได้ผลดีบ่ แล้วเราสิมาลองเปรียบเทียบกันเบิ่งว่ากลับหัวแบบนี้กับ ที่เราปลูกเอาหัวนอเอาหัวกล้วยลงธรรมดานี่ อันใดสิได้ผลแตกหน่อดีกว่ากัน ก็ ฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนกดติดตามครับผม สีแดงๆใต้คลิป เพื่อที่สิได้เป็นกำลังใจให้ทิดหนวดได้เฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
เธอบอกว่าอะไรนะ